ผ้ารอบใหม่เข้ามาแล้วค่ะคุณผู้ชมสวยๆทุกผืนเลยนะคะ วันนี้นำเสนอเป็นภาพนิ่งค่ะผืนแรกนะคะ เป็นซิ่นมุกต่อเชิงแดงค่ะ และผืนที่2นะคะ โทนเป็นสีน้ำตาลพาสเทลนะคะ เป็นเชิงน้ำอ่างค่ะ ทุกผืนล้วนบุผ้ากาวแล้วนะคะ ผืนนี้ก็งามค่ะสำหรับท่านที่ชอบเรียบหรู ผืนนี้สีหายากค่ะ เป็นสีกรมท่าค่ะ เชิงลายมน16นะคะ ตามอัตลักษณ์ของบ้านหัดเสี้ยวสุโขทัยเลยค่ะ แต่งานทอแบบนี้เป็นงานทอแบบยกนะคะ ผืนต่อไปค่ะ สีน้ำตาลพาสเทลเช่นเดียวกัน เชิงลายมน16 เช่นเดียวกันเลยค่ะ ชอบเรียบหรูนะคะ แนะนำค่ะ นุ่งได้ยาวๆ ไม่มีเอาไม่มีตกเทรนด์เลยค่ะ มาไวไปเร็วและมีแบบละผืนเท่านั้นนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ตัวเรียบแต่เชิงเด่นค่ะ เป็นเชิงลายน้ำอ่างสีแดงเข้มๆเปิดๆแบบนี้เลย สีแบบนี้เวลาใส่จะสวยมากๆนะคะ แล้วคุณหาเสื้อเข้ากันได้ง่ายๆค่ะ ผืนต่อไปค่ะ สีฟ้าคุมโทนทั้งผืน เชิงสวยอลังการมากค่ะ ลายชาววังเลยนะคะ ผืนนี้ก็อีกผืนหนึ่งที่ควรจะมีติดตู้ไว้ค่ะ ทุกผืน 1,800 บาทค่ะ